สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเฉลยโจทย์การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเหมือนอย่างเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อที่ 8 แล้วนะ ข้อนี้ก็บอกว่า ลูกบอล2ลูกถูกโยนขึ้นไปในแนวดิ่ง โดยลูกที่ 1 มีความเร็วต้นเป็น 2 เท่าของอีกลูกหนึ่ง ลูกที่มีความเร็วต้นสูงกว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นได้สูงสุดเท่ากับ เท่าใดนะครับ ก็มีตัวเลือกให้ ทีนี้นะครับ จากวันก่อนคราวหรือว่าคราวที่แล้วเนี่ย ผมเคยพูดเกี่ยวกับทฤษฎีของการโยนขึ้นไปใช่ไหมครับ ว่า ถ้าเราโยนขึ้นวัตถุโยนวัตถุขึ้นไปในแนวดิ่งเนี่ยด้วยความเร็วต้น u นะครับ ขึ้นไปได้ถึงจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ตำแหน่งนี้นะครับ จะมีค่าความเร็วปลายเนี่ย มีค่าเป็น 0 ผมก็จะสมมุติว่า ระยะสูงสุดนี้ก็คือ ตัวแปร h ผมจะได้ความสัมพันธ์นะครับออกมานะครับ ว่า u เท่ากับ square root 2gh นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะทบทวนให้อีกทีนึงนะครับ เรา ให้ u นั้นมีทิศบวกครับ แล้วเราเลือกใช้สูตรว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองใช่ไหม บวก 2 gs ผมใช้สูตรนี้คงจำได้นะครับ แล้วที่ระยะสูงสุดนะครับ ความเร็วปลายก็เป็น0ผมแทน0ตัวนี้เข้าไป โอเคนะ u กำลังสอง นะครับ แล้ว บวกกับ2นะครับ เพราะฉะนั้น u มีทิศขึ้นนะครับ เป็นบวก g นั้นลงเสมอ เพราะฉะนั้น g เลยติดเครื่องหมายลบไป โอเคนะครับ คูณด้วยตัวแปร h ปรับตัวแปรให้เหมือนที่เราคิดนะครับ เมื่อเราย้ายข้างเบ็ดเสร็จเนี่ย แล้วก็ทำการ หาค่า u เราจะได้ว่าเป็น u เท่ากับ square root เนี่ยครับ 2gh ออกมาแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สูตรนี้ นะครับ จะเห็นว่าค่า g เวลาแทนในสูตรนี้นะครับ g ก็แทน 10 นะครับ เพราะว่าเราได้คิดเครื่องหมายมาในตอนแรกแล้ว เอาละทีนี้ต่อไปเราจะลองแก้โจทย์ข้อนี้หน่อย เราก็จะวาดรูปเพิ่ม อีกนิดหนึ่ง ส่วนนี้คือลูกที่1นะครับ ตรงนี้คือลูกที่2ถ้า ลูกที่2นะครับ เราให้เป็นตัวแปร u ใช่ไหมครับ ลูกที่1มีความเร็วต้นเป็น2เท่า แสดงว่าลูกที่1ก็จะมีความเร็วต้นเป็น 2u นะ แล้วลูกที่1ก็ต้องขึ้นไปได้สูงกว่า ถูกไหมครับ ผมก็สมมติว่า ตรงนี้คือระยะ h1 ละ โอเคนะครับ ส่วนของเจ้าก้อนที่2ผมก็สมมติว่าอยู่ประมาณนี้ ก็ให้เป็นตัวแปร h2 นั่นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อ้างจากสมการในกล่องนี้ได้เลยว่า u1 นะครับก็เป็น square root 2g h1 ขณะที่ u2 นะครับ ขณะที่ u2 ตรงนี้นะครับ ขณะที่ u2 ก็จะได้ออกมาเป็น square root 2g h2 ถูกไหม ทีนี้เราต้องการหาอัตราส่วนของระยะสูงสุดนะครับ ผมก็เลยจะจับเป็น u1 นะครับต่อ u2 ใช่ไหม ตัวนี้ก็ได้เป็น square root 2g h1 นะหารด้วย square root 2g h2 นะครับ ทีนี้พวกเราอาจจะแทนค่า u1 ไปเลยก็ได้ ก็เป็น 2u นะครับ 2u u2 ก็แทนเป็น u ไปซะนะครับ ใน square root จะเห็นว่า 2g ถูกหักล้างไปหมดนะครับ ภายใน square root ก็จะเหลือเป็น h1 ส่วนด้วย h2 โอเคนะครับ เอาละงั้นผมจะขอลบตรงนี้ออกไปนิดนึง ไม่มีที่พื้นที่ละนะครับ ทีนี้ก็แก้สมการไม่ยากแล้วถูกไหมครับ คงเดาออกกันนะว่าจะขั้นตอนต่อไปเราจะแก้สมการยังไงนะครับ เอาละแบ่งครึ่งฝั่งนี้นะ มาดูฝั่งนี้นะครับ เอาละทีนี้ผมต้องการให้ square root หายไป ผมต้องยกกำลังสองสองฝั่งนะครับ ยกกำลังสองนะปุ๊บได้เป็น 4u กำลังสองใช่ครับ ส่วน u กำลังสองเท่ากับ h1 ส่วน h2 ใช่ไหมเพราะ u กำลังสองตัด u กำลังสองไปนะครับ เราก็จะได้ว่า h1 ซึ่งมีค่าสูงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะมีความเร็วต้นสูงกว่า ก็ได้เป็น h1 เท่ากับ 4 h2 โอเคนะ ก็เลยตอบข้อที่ 2 ไปนะครับ เอาละวันนี้ก็เพิ่มให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนครับ